คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นเพียงแนวทางและสถิติ ในการหาเลข สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะสวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆทุกท่านที่ติดตามชมช่องสูตรหวยสี่ห้าหกนะคะ สำหรับในคลิปนี้แอดมินนำสูตรมาแบ่งปันกันอีกเช่นเคยค่ะท่านผู้ชม สูตรที่เราจะนำมาแบ่งปันกันในวันนี้จะเป็นสูตรของ เลขสองตัวชุดใหญ่นั่นเอง สูตรเลขสองตัวนะ ชุดใหญ่ไฟกระพริบนะคะ ท่านผู้ชมที่ชอบเลขชุดใหญ่ชุดนี้นะคะ ก็สามารถ นำไปแบ่งปันเพื่อนๆได้นำไปตัดกับเลขอื่นๆได้เนาะถ้าชอบนะคะ แล้วก็สูตรนี้จะเป็นของงวดประจำวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเอง ก่อนอื่นเลยที่จะเข้าไปรับชมสูตรก็ขอฝากกดติดตามนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้แอดมินด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะ สำหรับสูตรนี้ถ้าพร้อมกันแล้ว เราจะไปเริ่มการคำนวณในงวดที่เป็นตัวอย่างกันก่อนค่ะ สำหรับงวดที่เป็นตัวอย่างนะจ๊ะ เดี๋ยวมินยกตัวอย่างให้แค่หนึ่งงวดก็พอนะคะ จริงๆแล้วในสูตรนี้ก็เข้าหลายงวดเนาะ เราจะย้อนแค่หนึ่งงวดเนื่องจากว่าถ้าย้อนไปมากกว่านี้จะเสียเวลามากๆเลยนะ ประมาณ ยี่สิบนาทีก็ยังไม่จบเนาะ ทีนี้เราก็เลยย่นระยะ ระยะเวลานะคะ ล่นย่นระยะเวลาให้เหลือแค่ ตัวอย่างหนึ่งสูตร แล้วไปทำสูตรปัจจุบันนะจ๊ะ สูตรสองตัวค่ะ ชุดใหญ่นะคะ ชุดใหญ่อันนี้ก็คืออาจจะมาได้ทั้งบนและล่างนะคะ ก็ให้นำไปตัดได้นะ อ่ะสำหรับสูตรนี้เรามาเขียนเลขคงที่กันก่อน สำหรับเลขคงที่ของเราในสูตรนี้มีประมาณห้าเลขด้วยกัน ตัวแรกก็คือบวกหนึ่ง ตัวที่สองบวกหนึ่งเช่นกัน ตัวที่สามบวกหนึ่ง แล้วก็ตัวที่สี่เนี่ยเป็นบวกสอง ส่วนตัวที่ห้าตัวสุดท้ายคือเลขบวกหนึ่ง นะคะ มีบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสองแล้วก็ต่อด้วยเลขบวกหนึ่ง อ่ะทีนี้เราเขียนด้านล่างด้วยนะจ๊ะ สำหรับเลขคงที่เป็นเลขของสูตรนะคะ สูตรนี้เราใช้ห้าเลข แต่เวลาเราหาเลขออกมาเป็นชุดใหญ่เนี่ยจะเป็นหกเลข เดี๋ยวมีจะทำให้ดูว่าทำยังไงเนาะ พอได้เลขคงที่ปุ๊บเราก็มาทำในสูตรกัน สูตรนี้เราจะเริ่ม สิบหก กันยายน หกแปด บนออก หกสี่หก ล่าง ห้าแปด ตามสูตรเรานำหลักสิบบนบวกหลักสิบบนบวกหลักหน่วยล่างนำผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยไปเป็นเลขเด่นตัวแรกนำเลขเด่นตัวแรกไปบวกกับเลขหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสองบวกหนึ่งตามลำดับนะคะ สำหรับสิบบนของเราประจำงวดนี้จะเป็นเลขสี่เอาสี่เนี่ยดึงมาประมาณสองรอบตามด้วยหน่วยล่างก็คือเลขแปดหนึ่งรอบนะคะเอาสี่มาตั้งก่อนจ้ะ บวกกับเลขสี่ค่ะแล้วก็บวกกับเลขแปดค่ะ สี่บวกสี่บวกแปดนะคะเอาสี่ สี่ก่อนนะคะเท่ากับเลขแปด และนำแปดบวกแปดเท่ากับเลขสิบหก ตัวแรกของเราก็คือเลขหกนะคะท่านผู้ชมเลขหกตัวนี้คือตัวแรก ต่อไปก็ให้นำหกบวกหนึ่ง หกกับหนึ่งเป็นเจ็ด ตีกรอบเลขเจ็ดเอาไว้นะจ๊ะ ต่อไปให้นำเลขเจ็ดที่ได้บวกหนึ่งค่ะ เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด ตีกรอบเลขแปดนะจ๊ะแล้วก็ให้นำแปดที่ได้เนี่ย ไปบวกกับเลขหนึ่งคงที่นะคะ แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า ให้ตีกรอบเลขเก้าก่อน แล้วก็นำเก้าที่ได้บวกกับเลขสอง เอาเฉพาะเลขหนึ่งที่เป็นหลักหน่วยนะจ๊ะหนึ่งข้างหน้าไม่ต้องเอา ตีกรอบเอาไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายของเราประจำวันนี้คือ เอาหนึ่งมาบวกกับเลขหนึ่ง หนึ่งกับหนึ่งรวมกัน เท่ากับเลขสองตีกรอบเลขสอง ทีนี้เราเอาเลขทั้งหมดเนี่ยมาจับคู่กันนะผู้ชม การจับคู่เลขแบบง่ายมากนะคะง่ายมาก เอาหกกับเจ็ดก่อน แบบนี้ หกกับเลขแปด หกกับเลขเก้า หกกับเลขหนึ่ง และหกกับเลขสอง อันนี้ก็คือจะเป็นเลขหกทั้งหมดเลยนะคะ ต่อไปนะคะ เลขถัดไปจะเป็นเลขเจ็ดตัวนี้นะคะ จับคู่กับเลขแปดเป็นเจ็ดแปด เจ็ดกับเลขเก้านะคะ แล้วก็ต่อไปเป็นเจ็ดกับเลขหนึ่งนะคะ เจ็ดกับเลขสองนะคะ มาต่อกันที่เลขแปดกันบ้างนะคะ เลขแปดตัวนี้ ประกบจับคู่กับเลขเก้าเป็นแปดเก้าค่ะ แล้วก็เลขแปดกับเลขสองนะคะ แปดกับหนึ่งก่อนนะ ขออภัยนะ แปดกับหนึ่งก่อน จริงๆก็ข้ามกันไปได้นะ ไม่เป็นไร เพราะว่ามันเป็นเลขโต๊ดอยู่แล้วท่านผู้ชม ต่อไปก็เป็นแปดกับสองค่ะ มาต่อที่เลขเก้ากันบ้างนะคะ ตัวนี้เก้ากับเลขหนึ่ง แล้วก็เก้ากับเลขสองค่ะ ต่อไปเป็นหนึ่งกับเลขสองนะ ทีนี้เราได้เลขออกมาแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นเลขเฉพาะที่เป็นจับคู่เท่านั้น แต่ว่ามันก็จะมีเลขเบิ้ลด้วย สำหรับเลขเบิ้ลน่ะ เราเอาเลขที่เป็นเลขเด่นทั้งหมดนี้นะคะ มาเป็นเลขเบิ้ลได้หมดเลยนะคะ สำหรับเลขเบิ้ลของเราจะมีตั้งแต่เลขหกหกไป เจ็ดเจ็ด แปดแปด เก้าเก้า หนึ่งหนึ่ง แล้วก็สองสองอันนี้คือเลขเบิ้ล สำหรับเลขไม่ใช่เลขเบิ้ลก็จะเป็นอ่าตั้งแต่หกเจ็ดเจ็ดหกอันนี้จะต้องกลับด้วยหกเจ็ดเจ็ดหก หกแปดแปดหก หกเก้าเก้าหก หกหนึ่งหนึ่ง หกหกสองสองหก ต่อไปเป็นเลขเจ็ดเจ็ดแปดแปดเจ็ด เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด เจ็ดสองสองเจ็ด มาต่อกันที่เลขเก้าเก้าอ่าเลขแปดก่อนนะคะ แปดเก้าเก้าแปด แปดหนึ่งหนึ่งแปด แปดสองสองแปด ต้องกลับด้วย ต่อไปก็เป็นเลขเก้าเก้าหนึ่งนะคะ เลขสองสองหนึ่ง แล้วก็เลขหนึ่งสองตัวสุดท้าย ครบประมาณนี้นะคะ อันนี้จะเป็นเลขสองตัวชุดใหญ่บนล่างที่ไม่ได้แยก และถ้าชอบแบบแยกสามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้แต่ไม่รู้ว่าทันหรือเปล่านะคะ คอมเมนต์กันมาก่อนได้นะจ๊ะ อ่า ต่อไปนะคะ เราก็จะไปดูผลกันว่าเลขของเรา ในงวดถัดไปออกเลขอะไร สำหรับงวดนี้นะจ๊ะ งวดของ ประจำวันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยแปด บนออก เก้าเจ็ดแปด และส่วนเลขล่างออกเลขเจ็ดเจ็ด สองตัวบนออกเจ็ดแปด สองตัวล่างออกเจ็ดเจ็ด แล้วก็มาดูผลที่เราคำนวณได้มีไหมเอ่ย สำหรับเลขบนจะเป็นเจ็ดแปดแปดเจ็ดนะจ๊ะ มาไหม มานะคะ ตัวนี้ แล้วก็สองตัวล่างของเราก็มาเช่นกันนะ เลขเจ็ดเจ็ดจะเป็นเลขเบิ้ล ตัวนี้นะคะ ถ้าได้สูตรนี้มาปุ๊บเนี่ย เราก็เอาไปตัดกับเลขดับได้นะคะ หรือว่าจะเป็นเลขเด่นก็ได้เนาะ มันก็จะได้เลขที่เป็นเลขเน้นออกมานะคะ อ่ะทีนี้เราได้เลขชุดออกมาแล้วนะคะ นี่เป็นตัวอย่างอยู่นะ ไม่ใช่ งวดปัจจุบันนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะไปทำงวดปัจจุบันไปพร้อมๆกันขยับลงมานิดนึงนะคะ อ๋อสำหรับในงวดนี้นะจะเป็นของงวด ประจำวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เดี๋ยวมินขออนุญาตเขียนคำว่าสูตรไว้ก่อนเนื่องจากว่าช่องของเราเนี่ย เป็นช่องของการแบ่งปันสูตร เราก็นำสูตรมาแบ่งปันกันแบบนี้ทุกๆงวดนะคะ สูตรเลขสองตัวนะคะ อันนี้สองตัวชุดใหญ่เลย บนและล่างนะ ตรงนี้นะคะ สูตรเลขสองตัวชุดใหญ่ บนล่าง ต่อไปเราจะไปดูผลกันนะคะว่า สูตรของเรานั้น ได้เลขอะไรบ้างขยับขึ้นมาค่ะ สำหรับสูตรของเรานะจ๊ะ สำหรับวันนี้เป็นหนึ่งตุลาคมหกแปดเป็นตัวตั้ง บนหรือสามตัวท้ายเก้าเจ็ดแปดและล่างออกเจ็ดเจ็ด เดี๋ยวเราทำตามสูตรนะจ๊ะ ให้นำสิบบนบวกสิบบนบวกหน่วยล่าง นำผลลัพธ์ที่ได้ไปเป็นเลขเด่นตัวแรก แล้วก็นำเลขเด่นตัวแรกเนี่ยไปบวกกับเลขคงที่ของเรา จำนวนห้าเลขนี้ ก็จะได้เลข เลขชุดออกมานะคะ เลขเด่นออกมา แล้วก็นำไป จับคู่กันจ้ะ สำหรับบน เก้าเจ็ดแปด ล่าง เจ็ดเจ็ด ให้นำสิบบนคือแปดอ่ะคือเจ็ดนะคะคือเจ็ด ดึงมาก่อน เจ็ดบวกเจ็ดบวกกับเลขหน่วยล่างคือเจ็ด จะได้เจ็ดบวกกันสามตัวนี้ เป็นยี่สิบเอ็ดนะคะ เอาเฉพาะเลขหนึ่งสรุปแล้วเลขหนึ่งจะเป็นตัวเลขเด่นตัวแรกของเรา ให้นำหนึ่งที่ได้บวกกับ เลขหนึ่ง เป็นเลขสองนะคะ ตีกรอบเลขสองเอาไว้ แล้วก็สองไปบวกหนึ่ง เท่ากับเลขสาม ให้ตีกรอบเลขสามนะจ๊ะ ต่อไปก็ให้นำสามมาบวกกับเลขหนึ่ง สามกับหนึ่งเป็น เลขสี่ ก็ให้ตีกรอบเลขสี่เอาไว้จ้ะ แบบนี้ ต่อด้วยให้นำสี่ที่ได้มาบวกกับเลขสอง สี่กับสองเป็นเลขหกนะคะ ตีกรอบเลขหกเอาไว้ก่อน ตัวสุดท้ายของเราแล้วนะคะสำหรับเลขเด่นตัวสุดท้าย ให้นำเลขหกตัวนี้ไปบวกกับเลขหนึ่งคงที่ หกบวกหนึ่งเท่ากับ เลขเจ็ดนะจ๊ะอ่ะตัวนี้ สรุปแล้วนะคะ สรุปแล้วเลข เด่นของเรานะคะประจำงวดนี้จะ มีตั้งแต่เลขหนึ่ง เลขสองเลขสามเลขสี่เลขหกเลขเจ็ดเลขหนึ่งเลขสองเลขสามเลขสี่เลขหกเลขเจ็ดทั้งหมดนี้เราจะต้องมาจับคู่กันก่อนนะคะการจับคู่เลขก็คือเอาตั้งแต่เลขหนึ่ง มาจับคู่กับสองแบบนี้แล้วก็ไล่ลงไปทีละตัวนะคะหนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ดแบบนี้นะคะ ต่อด้วยเลขสองตัวนี้สอง สาม สอง สามนะคะสอง สี่ สอง หก สอง เจ็ด ต่อไปสาม สี่ สาม หก สาม เจ็ดนะคะสี่ หก สี่ เจ็ด แล้วก็เลขหก เจ็ด ทีนี้มันก็จะมีเลขเบิ้ลด้วยอะท่านผู้ชม สำหรับเลขเบิ้ลเนี่ยมินจะเขียนตรงนี้นะคะ ก็จะมีตั้งแต่หนึ่ง หนึ่งตัวนี้ไป ต่อไปก็เป็นเลขสอง สอง เลขสามสามนะคะ เลขสี่สี่นะคะ ต่อไปเป็นเลขหกหกนะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายประจำงวดนี้ก็คือเลข เจ็ดเจ็ดนั่นเองนะคะ แล้วก็เขียนตรงนี้เป็น เจ็ด เจ็ด อ่าทีนี้เราได้เลขเบิ้ลมาแล้วนะคะ อันนี้ก็ลองไปตัดดูนะคะ ก็จะเหลือน้อยชุดลง ถ้าใครไม่ชอบเลขเบิ้ลก็สามารถตัดได้เช่นกันนะคะ ตามแต่สะดวกเลย เดี๋ยวมินจะนำเลขที่ได้นะคะ ไปทำการสรุปด้านล่างนะคะ เดี๋ยวเราเรามาจับคู่ไปพร้อมกันนะคะขยับนิดนึง สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยสิบแปดนะจ๊ะ สูตรเลขสองตัวชุดใหญ่บนล่างของเรานะคะ เดี๋ยวเราเอาหนึ่งมาจับคู่กับสองก่อน เลขตัวถัดไปนะ ขออนุญาตย่อส่วนนิดหนึ่ง เป็นหนึ่งสาม ต่อไปเป็นเลขหนึ่งกับสี่ มาต่อกันที่เลขหนึ่งกับเลขหก แล้วก็เลขหนึ่งกับเลขเจ็ดนะจ๊ะ ตัวต่อไปเป็นสองกับสาม สองกับเลขสี่นะคะ ตัวถัดไปเป็นสองกับเลขหก แล้วก็สองกับเลขเจ็ดค่ะ สูตรเลขสองตัวชุดใหญ่อันนี้มีหนึ่งแล้วมีสองต่อไปเป็นเลขสามนะคะ ก็จะเป็นสามกับเลขสี่ก่อน ต่อไปเป็นสามกับเลขหกค่ะ แล้วก็ต่อด้วยเลขสามกับเลขเจ็ดนะคะ ต่อไปเป็นเลขสี่กับเลขหกค่ะ และเลขสี่กับเลขเจ็ดค่ะ ต่อมาเป็นหกกับเจ็ดนะคะ นี่ตัวสุดท้ายเลย พอเลขของเราก็ได้ออกมาแล้วนะสำหรับ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ สูตรเลขสองตัวชุดใหญ่บนและล่างอันนี้บนและล่างเลยนะ ก็จะได้เลขดังที่เห็นนี้เลยนะคะก็จะมีตั้งแต่ หนึ่งสองสองหนึ่ง หนึ่งสามสามหนึ่งอย่าลืมกลับด้วยนะหนึ่งสี่สี่หนึ่งนะคะหนึ่งหกหกหนึ่ง หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งต่อไปเป็น สองสามสามสอง สองสี่สี่สองนะคะ สองหกหกสอง สองเจ็ดเจ็ดสองนะคะต่อด้วย เลขสามสี่สี่สามเลขสามหกหกสามเลขสามเจ็ดเจ็ดสาม ต่อไปก็คือเลข สี่หกหกสี่ สี่เจ็ดเจ็ด สี่แล้วก็ ตัวสุดท้ายของเราประจำงวดนี้ก็คือเลข หกเจ็ดเจ็ดหกถ้าเบิ้ลก็จะมีหนึ่ง หนึ่ง สอง สอง สาม สาม สี่ สี่ หก หกแล้วก็เลขเจ็ดเจ็ดนั่นเองค่ะ ก็ตามนี้นะคะสำหรับเลขของเราถ้าชอบก็นำไปแบ่งปันเพื่อนๆได้นะคะลองไปตัดดูได้ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนจากกันมินขอฝากไว้สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่นะจ๊ะถ้าท่านชอบการคำนวณของเราชอบสูตรของเราสูตรง่ายๆสูตรบวกอย่างเดียวเท่านั้นสามารถกดติดตามได้และอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกันด้วยเข้ามารับชมสูตรของเราได้ทุกๆวันเลยสำหรับคลิปนี้มินก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะคะขอทุกท่านร่ำรวยโชคดีกันทุกๆคนเลยอย่าลืมรักษาสุขภาพตัวเองให้ดีด้วยนะจ๊ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ